กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันใน Minecraft โคตร MOD EP ที่ 13 แล้ว ซึ่ง ผมยังไม่ได้ไปเล่นนอกรอบเลย ยังไม่ได้สร้างบ้านเลยนะครับผมยังไม่ได้แตะบ้านแม้แต่นิดเดียวกระตุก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  แต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่า เพชรเราน้อยไหม ใช่เพชรเราน้อยมาก ซึ่ง part นี้นะครับผมจะทำการไปลงเหมืองนะ เพื่อไปหาแร่ที่ชื่อ diamond นั่นเอง กูได้ลง mod นั้นมาบอกว่า mod ที่เป็นแบบ แบบนึงครับ มันต้อง craft เลยนะถ้ามันเลือกดูแบบนี้มันเสียเวลาปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอแท่งเหล็กหน่อย ไอ้ mod ค้อนนั่นน่ะค้อนนี่มันขุดได้ห้า นั่นน่ะห้านั่นแหละ ห้าอะไรไม่รู้ห้านั่นแหละเฮ้ย9ดิ9บล็อกปะ ครับ stick มาก่อนนะครับผมแล้วครับนี้มา9อัน1 3 4 5 6 7 8 9โอเคได้9อันปุ๊บ ใส่ไปหมดเลยปุ๊บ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  ไม่ได้ลงมาเหรอ เฮ้ยผมไม่ได้ลงมา เฮ้ยเฮียนึกว่าหล่น มันแหลกว่ะ เดี๋ยวว่าอี ทิ้งไปเลยครับผม พอดีรวยแล้วอ่ะไม่ต้องใช้ pickaxe ลง pickaxe เหล็กอะไรและสาระ โอเคครับผมว่าเราไปหาเหมืองลงกันเลยดีกว่าครับแต่ว่าเราจะ craft เป็น torch ไปก่อนนะ torch ได้น้อยจังเลย นี่ไง เอามาให้หมด64 64เดี๋ยวตัวมีในกระเป๋ามีอีก64นะครับก็น่าจะพอแหละ ไม่พอต้องพอขี้เกียจ craft แล้วโอ้ขี้เกียจไปหมดทุกอย่างเลยเรา ไปกันครับผมเราจะไปหาเหมืองบัก เราจะไปหาเหมืองลงกัน ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมบริเวณบ้านถึงแหลกเพราะไอ้เชี่ยไก่พวกนี้แหละแหลกเพราะไอ้เชี่ยไก่ ทำไมทางหน้าของฝั่งนู้นนะผม เหมือนเราไม่เคยไปหรือไปแล้วแต่กูไม่รู้วะ น่าจะไปแล้วแต่กูไม่รู้มากกว่า เพราะว่าเดินทางกันอย่างเดียวนะอ๋อนั่นไงไปแล้วแต่กูไม่รู้ งั้นเราก็เดินเฉียงมาฝั่งนี้เพื่อหาเหมืองลงเราอาจจะเจอบอสรามอีกรอบก็ได้นะครับผม มีเหมือง นึกว่าจะไกลกว่านี้เสียอีก จุ๊บ เอ้ยลืมไปไม่เอาแร่นี้ว่ะ แร่อะไรวะ อ๋อ จะบอกว่าตันแค่เนี้ย บ้าบอ ขอถ่านไปเยอะเลยขอถ่านไป คือมันขุดแล้วมันได้เวลแล้วก็ขุดไปเถอะครับถ่านอะแต่ว่าไอ้แร่นั้นที่ผมไม่ขุดแล้วไม่เอาแล้วคือบ้านในบ้านมันมีเยอะแล้วแล้วมันใช้ไปทำของที่ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์นะครับผมไม่มีประโยชน์สำหรับเรานั่นเองใช่ไหม creeper ธนูกูมี103นัดใจเย็นเพื่อน เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงยิงไม่โดน ธนูกูมีแค่103นัดน่ะตอนนี้น่าจะเหลือ100กว่านัด100นัดแล้วเป๊ะๆเลย ชอบ mod เนี้ย mod แบบขุดทีเดียวได้ทั้งหมดอ่ะ มันประหยัดเวลามากเลยแบบเราลงเหมืองได้หลายเหมืองเพราะ mod นี้ได้เลยนะผมเพราะว่าไม่ต้องเสียเวลามานั่งขุดแบบขุดบล็อกเดียวแล้วมันก็ได้หมดเลยได้ แบบบริเวณรอบข้างมาหมดเลยสุดยอดผมชอบมากเลย mod นี้ แต่ว่าทำไมกูลงเหมืองกูแหลกมาก มันต้องเป็น ไม่ธรรมดาแน่เลย หน้ามันแหลกจริงๆนะเว้ย มันแหลกจริงๆ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อ้าวตายแล้วเหรอ เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งครับอยากรู้ว่าสาเหตุที่แหลกมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับก็ไปดูสาเหตุไปแล้วก็ แก้ปัญหาเรียบร้อยครับก็ดูลื่นหูลื่นตาขึ้นนะตอนนี้ ถ้ามันมีหน่อยเดียวเอง โอ้ไม่ใช่ดูลื่นหูลื่นตาขึ้นแล้วลื่นขึ้นเยอะเลย หรือเปล่าครับผมที่คอมบางครั้งแหลกเพราะอะไรนะ จะบอกให้นะครับผม Google ครับผม ใช่ครับตัว Google มันจะมีถ้าคุณเปิด Task Manager ขึ้นมานะครับผมมันจะมีหลาย Google นะถ้าคุณเลื่อนลงไปอ่ะมันจะมีแบบ เหมือนมันเด้งขึ้นมาเยอะแยะมันเปิดระบบขึ้นมาเยอะแยะใช่ไหมมันจะมีอยู่อันนึงเว้ยที่แดกแบบแดกตัว CPU เยอะมากเลยอ่ะ ให้ไปปิดตัวนั้นนะครับผม มันก็จะทำให้คอมคุณลื่นขึ้นนิดนึงนะครับผมถ้าคุณแบบใช้งาน อะไรประมาณนี้ครับ โอ้ยมึงวะเฮ้ย ซี่เซิร์ช เฮ้ยกูเก่งเดี๋ยว เกรงใจก็เพชรกูด้วย เอาหายไปเลย โอเคมีฮิวอยู่มีฮิวอยู่ โอ้ย ไอสัตว์ กำลังเอาขวานมา มึงมานี่มึงมามึงมามึงมา มึงมา มึงเจอ สับแน่อ้าวเฮียไม่ดรอป เมื่อกี้ผมเห็นปราสาทอะไร แถวๆนั้น เห็นแวบๆอะตาไปเห็นแวบๆเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยหมาดำ อ๋อ เป็น อ๋อตายพอดีเลย อ๋อ เป็นอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ปราสาทประตู ของ กากมากเลยเนี่ย ไม่ของมันกากอย่างนี้ เฮ้ย นี่ฉลาดเอาไม้มา แปรรูป แล้วก็ต่อเป็นบล็อกขึ้นไป เฮ้ยเราจะเอาไปเอาทองนะครับผม ปึ๊บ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  โอเคครับเราจะเอาทองนะ เอาทองเสร็จแล้ว ลามมาลาวามันลามไป ขุด ไม่ต้องขุดหรอกมั้งกระโดดลงไปเลยตรงนี้แหละจี้จี้เสร็จโอ้ยเสียแค่ครึ่งหัวใจไม่เป็นไรหรอก รู้สึกไม่ชอบเลยตรงน้ำเนี่ยกลัวเจอไอ้พญานาคนั่นน่ะ ตายหลายรอบพญานาคถึงมิโลดีหรือวิเกาะดีเท่าไหร่แม่งก็ พญานาคก็โหดอะถ้าเราไม่โจมตีมันจากระยะไกลนะครับผม ใช่ไหมใช่แมงมุมใช่แมงมุมใช่ไหมแมงมุมเฮ้ยดาบกากจังวะ ขวานกูยังโหดกว่านี้เลยใช่ไหม นี่นี่นี่ แต่ดีตรงที่มันตีเราได้ buff heal มันได้อะไรวะ แล้ว buff heal ผมได้มาจากไหน หรือว่ามัน random ทุกการโจมตี ครับเราจะไปไล่ Enderman กันนะครับผมเพื่อเอาลูกตา Ender เอามาทำไมนั่นเหรอเพราะกูอยากจะไปจบมังกรเพื่อเอาปีกแล้วยังไงล่ะเหลือ98นัด โอ้ไม่โดน ไม่โดนโดนสะเก็ด ตาย ไปตรงนั้น โดนไปดิ โดนไปดิ กูแม่งเก่งว่ะเอา ไอ้นั่นหายไปไหนอะ Enderman เฮียเมื่อกี้เงียบไปคิดชื่อ Enderman อยู่ไหน Enderman อยู่ไหน อยู่ไหนเมื่อกี้กูเห็นเดินมาแถวนี้นี่นะอย่าบอกนะนายว่าหนีฉันไปแล้วเพราะนายกลัวฉันละสิ เอ้ยตรงนี้เป็นตรงป่าสูงด้วยมันจะมีนั่นไงนั่นไงนั่นไง เชี่ยตกใจหมด มองหน้ามองหน้ามองหน้าพ่องเหรอสาดขอโทษที่หยาบคายนะครับผม เฮ้ยตีไม่โดน ก็มาดิครับก็มาติครับไม่ drop ทำไมมันไม่ drop กัน ถือขวานผมต้องไปใส่ฉกชิงวะ ใช่ไหม skeleton โอ้ยมึงมาสองเดี๋ยวทำไมกูติด ทำไมกูติดเดี๋ยวทำไมกูติดสถานะพิษ เฮ้ยธนูมันมีแต่ สถานะพิษด้วยเหรอ เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยจี้เสิร์ตวายโอ้ย กี่พิษกี่วิเนี่ย เอาหายละ อย่างน้อยที่เรามีฮิวช่วยนะครับผมไงมึงมาสิ ไม่ใช่คลิปลงเหมืองแล้วคลิปสู้กับซอมบี้นี่แหละฟาร์มของครับเผื่อได้เจออะไรแบบโห Amazing ทุกคลิปเราต้องเจออะไร Amazing หนึ่งอย่างนะครับผมโอ้กูเกลียดภาษาอังกฤษกูเหลือเกิน เดินทางต่อครับผม ผมไม่ดาบนี้มันไม่ดีว่ะ เดี๋ยวผมไปหาดาบใหม่ ไปหาครับดาบใหม่ดีกว่า ดาบนี้มันไม่ดีเลยสำหรับกระตุก เพราะแสงแน่เลยแสงนี้แน่ แสงที่เราเจอใน EP 1ไงล่ะยังจำได้ ฮัลโหล ฮัลโหลไม่มีตัวอะไรเลย ไม่มีตัวอะไรเลยเลย ตั้งแต่ทำซีรีส์มังกรมายังไม่เคยเจอมังกรสักตัวเลย ตัวเปล่าวะ ไอ้โดนไอ้เหี้ยกูแม่งเก่ง เฮ้ยทำไมไม่ตาย สองนัดแล้วไม่ตายบ้าไปแล้วไอ้ชาย บ้าไปแล้ว ตอนนี้นะผมอยากเจอมังกรว่ะมังกรสักตัว อุ้ยแต่กูไม่อยากเจอมึงไอ้ซอมบี้เกาะถึก มึงเดี๋ยวมึงพาเพื่อนมึงมาด้วยเหรอโอ้ยตีมึงก็แรงตีแรงจังเลยตีแรงจังเดี๋ยว มึงก็มาทำไมมาทำไมใครเชื้อเชิญ มึงอีกตัว ยืนตัวเขียวเลยนะยืนตัวเขียวเลยนะ ขอเก็บฮิว โอ้ย ใช้ธนูบวกฮิวนี่มันไม่ดีเลยเพราะว่า มันจะไม่อยู่ตรงตัวเราอะไปอยู่ตรงตัวม็อบแทนนะครับผม มันไม่ดีมันไม่ดี ตอนต้องใช้ดาบตีนะครับผมธนูมันก็ไม่มี บัฟฮิวนี่หว่า แล้วมันมาได้ไงวะ buff heal ไม่เป็นที่ดาบแล้วเนี่ย เป็นที่อะไรกัน แรงเยอะดีเหรอมึงอะดีเหรอไอ้สัตว์ เวลเราก็ยังอยู่ที่12เหมือนเดิมนะผมอยู่หลัก10เนี่ย30ปุ๊บหาย30ปุ๊บหายอะ ไม่รู้เป็นไรชอบตาย ฟันได้ buff heal มาเว้ยกูไม่ตายเว้ย ปราสาท ว้าวถ่ายรูปจากมุมนี้สวยไหมเดี๋ยว เจ๊ เหมือนเราจะไปเคลียร์ wave นะครับผม โอเคมาลองเผื่อว่ามันมีของ drop อะไรดีๆนะครับผมแต่ว่าปราสาทมันก็ไม่มีอะไรดีๆ drop อยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเขาน้อยใจนั้นเราลงแบบ mod มันลงมาแล้วอ่ะ นี่ไง ลง mod มันลงมาแล้วเดี๋ยวเขาแบบน้อยใจอีกเอ้ยทำไมเราไม่เข้าปราสาทเขาเลย อุ้ยเยอะเยอะโอ้ยโอ้ยจี้สัตว์ เฮ้ยเดี๋ยว เยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่าเยอะไปเปล่า เดี๋ยวโอ้ยติดโอ้ยติด จี้ไปเลยไปเร็วไปแล้วจ้าไปเร็วอย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับ ผมแม่งเกมแรกได้จังหวะมากเลย เกมแรกได้จังหวะเอาอีกเมื่อกี้ธนู โดนระเบิดไป เดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งวิ่ง ตายหนึ่ง ไอตัวนี้ตีแรงไอตัวนี้ตีแรงไอตัวนี้ตีแรงเฮ้ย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 จ้าจ้า ไอ้เหี้ยเกมแรกได้จังหวะมากเลย โอ้โหเกือบตายแล้วเวล่ะ แล้วมันมาไม่ใช่4-5ตัวเอ้ยไม่ใช่มาแค่ตัวสองตัวเอ้ยไม่ใช่มาแค่ตัวเดียวไงเอ้ยเหี้ยแม่ง มาทั้งฝูง โอ้ยหนีแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว แล้วประเด็นคือตอนกลางคืนเจอไปเจอ creeper ระเบิดตายทำไงเกาะกูไม่มีอันนั้นด้วย อะไรการระเบิด อ้าว ปราสาทอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ มีไหมมีไหม ฮึบนี่ไงเจอกูแล้วโอ้ระเบิดคายคาร่าดิครับ เฮ้ยดี ดี เดี๋ยวบึกอีกแล้วเหรอบึกอีกแล้วเหรอบึกอีกแล้วบึกอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวชีสโอ้ โอ้เชิต เสียงอะไรมึงอย่าร้องดิใจคอไม่ดีเลย ถือธนู ตอนนี้เดินชิดกำแพงละ เฮ้ย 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 แหมท่านั้นสุดท้ายมันโดนนะ เดี๋ยว ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่ โอ้เยอะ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 สามตัวสามตัวสามตัวเป็นยังต่ำสามตัวเป็นยังต่ำสามตัวเป็นยังต่ำสามตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงกระโดดลงมาเลยเหรอมึงไอตัวธนูมึงกระโดดลงมาเลยเหรอ เฮ้ย ตายได้ไงวะ กูตายได้ไงอ่ะ กูตายได้ไงอ่ะ What the fuck เก็บของเก็บของเก็บของ โอ้ยตัวธนูว่ามันมีตัวธนู กูตายได้ไงอ่ะ แม่งตามแม่งมันตามแม่ง ไล่ติดเฮ้ย ตายได้ไง ตายได้อย่างไร โยน โยเยหน่อยโยเยโยเยสิอู้เกือบตายแล้วกูกินเห็ดแป๊บ มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ มึงกูตายเพราะมึงนี่เอง โถ่เอ้ย ของกูตกหมดเลย เฮ้ย เดี๋ยวขอทิ้งก่อน ทิ้ง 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 ทิ้งทิ้ง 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 ทิ้ง มันทำรองเท้าผมพัง รองเท้านั้นกูกะจะเก็บไว้นั่งหน่อย กูมีโล่ด้วยว่ะกูก็ลืมเอาโล่ออกมา โอ้มันต้องคุ้มจริงอ่ะเอาดิของที่ไปครั้งนี้กูต้องคุ้มมากูตายกี่รอบ กูสู้แทบตาย เพื่อเกาะสองเกาะ อะไรเนี่ย แฉะว้าวดีเป็นหาปกแหละเฮีย เอาเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมโอ้โหครั้งนี้แม่งตายอีกแล้วนะไอ้เฮีย BP ไหนที่กูจะไม่ตายไหมเฮ้ยใช่ไหมหมีนี่ไง เฮ้ยวิ่งมึงวิ่งเร็วจังมึงวิ่งเร็วจังมึงวิ่งเร็วจังโอ้โหเฮียกูนึกว่ามึงวิ่งไม่เร็วโอ้โหวิ่งปี๊ดปาดปี๊ดปาดเลยโอเคครับยุคโควิดลืมใส่แมสและล้างมือกันด้วยนะครับพูดแบบลิ้นพันนี่แหละ เฮ้ยหัวร้อนไอ้ประสาทโง่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไปผจญภัยกันต่อโอ้ยหอคอยคาลิน